ต่อไปนี้จะเป็นการทำโบ้ที่3ขวาซ้ายหน้าหลัง2รอบนะครับเดี๋ยกตัวสีสามลาติโนโนลเก็บไว้ซิกแซกลงก r o s s ีไฮสวิทเทอร์ทิกฟอส์เจ้าบ,บูนีหลังนะครับลาติโนโนลหลังครับเก็บไว้ซิกแซกลง c รอสครับสวิทเทอร์กับหน้า คิกคอร์สจาบูนี่รอบที่สองลาตินโอลเก็บมาซิกแซกลงครอสครับสวีทเทิร์นคิกคอ์สจาบูนีเชิญกลับไปแล้วลาติโอหันหลังโอเคประมาณนี้นะครับลงไปครอสมาสวีทเทิร so ์นคิกคอ์สจาบูนีมัมโบ่